เดี๋ยวแม่จะให้น้ององุ่นกับน้องอลินกินพิซซ่าแข่งกันนะ คนละหนึ่งชิ้นดูซิว่าคนไหนจะกินหมดก่อนกัน 1 2 3เริ่มเลย โอ้ เอาโอ้ เอา ดู <laughs> ทุกคนดูอลินใจเย็นลูก
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่พาน้ององุ่นกับน้องอลินมากินพิซซ่านะ น้ององุ่นบ่นว่าอยากจะกินพิซซ่าวันนี้เดี๋ยวเราเลยพาน้ององุ่นกับน้องอลินไปกินพิซซ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้เยอะเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไหนชอบอันไหนอ๋อชอบอันนี้เหรอ น้ององุ่นเอาไก่อันนี้นะแล้วเอาอันไหนอีก ไก่มาแล้วไก่
มาไข่จาน
ค่อยๆนะ วิธีตัก เขาบอกว่าเขารู้วิธีตักดูนะจะหกไหมเนี่ยแม่ว่าจะต้องหล่นแน่เลย
เก่ง
อลินตักเลย ให้น้องอลินตักนะจะได้กินไหมดูสิ ฮึบนี่กินเลย ใช้มือก็ได้องุ่น เผ็ดไหม อร่อยไหม อร่อย
อร่อยมาก
น้องอลินลองชิมไหม ไหนลองชิมดูสิ น้องอลินลองชิมอันนี้นิดนึงอะ ไม่ชอบกินปกติเป็นคนชอบกินชีสนะแต่วันนี้เป็นแบบนี้เขาไม่กินเลย
ไม่ได้คิด
อ่ะลองดู
ไม่ใช่เค็มอร่อย
เฮ้ยดูของพี่มือสิ ยืดเลยอะเฮ้ยดูสิ ยาวมากเลยอะ ดูสิ อร่อยไหมองุ่น อร่อยไหม
แค่ข้างเหลี่ยมนะ
อร่อยดูสิน้องอลินจะลองกินแล้วเอาแล้ว เฮ้ย ทุกคนดูสิน้องอลินเขายอมกินแล้วดูสิโหยาวมากเลยอะ โอ้โหยาวถึงไหนดูสิป๊าป๊าดึงสิ เด้งกลับไปเลยเด้งกลับไปโอ้โหดูสิ นี่แหละคนชอบกินชีสเนี่ย
ของแท้
ของแท้ต้องอลินนี่เองดูสิ นี่พิซซ่ามาแล้วน้องอลินอดใจไม่ไหวดูสิดูสิ อลิน <laughs> ดูสิอดใจไม่ไหวอะ <laughs> เอาไก่วางไว้ละเอายังไงเอาให้พี่องุ่น โอ้ดูสิอดใจไม่ไหวดู เขาอดใจไม่ไหวดู โอ้โห อันนี้เป็นหน้าอะไรไม่รู้แม่ก็จำได้เบคอนชีสอู้ไปเลยไปเลยไปวางเลยวางเลยวางเลย
พี่ วางตัวกับอันนี้
วางเลย โหน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่จะให้น้ององุ่นกับน้องอลินกินพิซซ่า แข่งกันนะคนละหนึ่งชิ้นดูซิว่าคนไหนจะกินหมดก่อนกัน เดี๋ยวแม่ช่วย น้ององุ่นชิ้นนี้ น้ององุ่นเอาชิ้นนี้นะส่วนน้องอลินน้องอลินเขาไม่รอละ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอน้องก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง องุ่น หนึ่งสองสามเริ่มเลย โห เอา ดู <laughs> ทุกคนดูน้องอลิน <laughs> ค่อยๆลูก อลินเช็ดปากหน่อย รักน้องอลิน ใจเย็นๆ เฮ้ยอลินใจเย็นๆลูก <laughs> โอ้โห สูสีกันมากเลย น้องอลินใจเย็นๆลูก เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเราใจเย็นก่อนโอเคไหมเคี้ยวก่อน น้องอลินน้องอลินเขาพักเบรกใจเย็นน้องอลิน อุ้ย อุ้ยอลินอลินค่อยๆลูกเดี๋ยวติดคอโอ้ แม่คิด challenge ถูกไหมเนี่ยให้กินแข่งกันเนี่ย <laughs> อลินใจเย็นลูก อย่างนั้นแม่สรุปให้เลยละกันแม่ให้น้องอลินชนะ ไม่ต้องกินให้หมด แม่ให้น้องอลินชนะ โอเคไหมน้ององุ่นโอเคไหม โอเคงั้นแม่ให้น้องอลินชนะเพราะดูอลินเขากินสิทุกคนดูสิโอ้โห <laughs> โอ้โหน้องทุกคนดูอลินกินดิ เนี่ยอีกหน่อยแม่ต้องให้อลินนี่คือไปแข่งกินจุแน่เลยเนี่ยทางจะชนะเนี่ยกินแบบโอ้โห สุดยอดเลยโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้ององุ่นกับน้องอลินด้วยนะคะบ๊ายบาย